5 เหตุผลว่าทำไมคุณถึงต้องการการจัดการระบบเครือข่ายผ่าน Cloud ข้อ 1 ความง่าย คุณสามารถเชื่อมต่อ network ได้ในอึดใจ และสามารถจัดการได้ด้วยทีม IT จากสถานที่ไหนก็ได้ ข้อ 2 จ่ายน้อยแต่ได้มากกว่า ลดค่าใช้จ่ายทั้งการลงทุนและการ maintenance อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ แล้วยังได้ระบบ network ที่มีคนดูแลและรับผิดชอบ ไม่ต้องห่วงเรื่องการอัปเกรดเวลาดึกๆ อีกต่อไป ข้อ 3 Visibility สามารถเห็นภาพรวมของ network ได้เป็นอย่างดี และยังไม่ต้องเสียเวลากับการตามแก้ไขปัญหา คุณก็สามารถทำอย่างอื่นได้อย่างสบายใจ ข้อ 4 ความปลอดภัย การปกป้อง network ที่ล้ำกว่าจากภัยคุกคามความปลอดภัยต่างๆ บล็อกผู้ใช้งานที่ไม่ได้รับอนุญาต และมั่นใจได้ว่าผู้ใช้สามารถใช้งานได้ในระดับที่กำหนดไว้ ข้อ 5 ข้อร้องเรียนน้อยลง คุณพร้อมจะย้ายไป Cloud หรือยัง Aruba Cloud Network ฉลาด ง่ายและปลอดภัย เรียนรู้เพิ่มเติมว่าทำไมการจัดการ network ผ่าน Cloud กับ Aruba จึงใช่สำหรับคุณ